สวัสดีค่ะ ขอแสดงความยินดีกับผู้สำเร็จการศึกษาของมหาวิทยาลัยนเรศวรทุกท่านด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของทุกท่านในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร มหาวิทยาลัยขอแนะนำขั้นตอนเข้ารับการตรวจโควิด -19 ด้วยชุดตรวจ ATK โดยท่านจะเข้ารับการตรวจได้ที่คณะต้นสังกัด ซึ่งคณะจะจัดเตรียมพื้นที่และจุดบริการตรวจหลักๆจำนวน 7 จุดดังต่อไปนี้ค่ะ จุดที่ 1 จุดวัดอุณหภูมิ ล้างมือ และรับเอกสารคัดกรอง จุดที่ 2 จุดทำแบบคัดกรองความเสี่ยงโควิด -19 และลงทะเบียนรับชุดตรวจ ATK จุดที่ 3 จุดพักคอยเพื่อเตรียมเข้าจุดตรวจโควิด -19 จุดที่ 4 จุดตรวจโควิด -19 ด้วยตนเอง จุดที่ 5 จุดส่งตลับทดสอบ จุดที่ 6 จุดพักคอยรอฟังผลการตรวจ จุดที่ 7 จุดทิ้งตลับทดสอบ ATK ขอให้ทุกท่านนำปากกามาใช้ส่วนตัว และสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาด้วยนะคะ ทางมหาวิทยาลัยได้จัดสถานที่แบบเว้นระยะห่างตามมาตรฐานอย่างน้อย 1 เมตร และกำหนดเส้นทางการเดินแบบวันเวย์ไม่สวนทางกันเพื่อความปลอดภัยสูงสุดค่ะ ขั้นตอนการตรวจโควิด -19 ด้วยชุดตรวจ ATK โดยจุดตรวจจะมีอุปกรณ์เตรียมไว้ให้ดังต่อไปนี้ค่ะ 1. ฉากกั้นพลาสติก 2. แอลกอฮอล์ 3. กระจก 4. กระดาษทิชชู่ 5. ที่ตั้งหลอดทดสอบ 6. ชุดตรวจ ATK 7. ถุงขยะติดเชื้อ ชุดตรวจ ATK จะบรรจุใส่ซองซิปประกอบไปด้วย 1. ก้านสวอบเก็บตัวอย่าง 2. หลอดน้ำยาทดสอบและฝาปิด 3. ตลับทดสอบ หากอุปกรณ์ไม่ครบให้แจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีนะคะ ขั้นตอนการตรวจ 1. ทำความสะอาดพื้นที่ตรวจและทำความสะอาดมือด้วยแอลกอฮอล์ ตรวจสอบวันหมดอายุ รอยฉีกขาด อุปกรณ์ให้ครบถ้วนค่ะ 2. เปิดซองดึงก้านสวอปออกตามลูกศร ระวังอย่าให้ปลายก้านสวอปสัมผัสกับสิ่งอื่นนะคะ 3. ดึงหน้ากากอนามัยลงมาปิดปากไว้ ใช้กระจกส่องหน้า เงยหน้าขึ้น 45 องศา แหย่ก้านสวอปเข้าไปในโพรงจมูกประมาณ 2 เซนติเมตร หมุนปลายก้านสวอปให้สัมผัสกับผิวด้านในโพรงจมูกประมาณ 5 รอบ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างค่ะ 4. เปิดหลอดน้ำยา ใส่ก้านสวอปลงไปในหลอดน้ำยา หมุนก้านสวอปวน 10 รอบ พร้อมคลึงหลอดน้ำยาเล็กน้อย เพื่อให้สารคัดหลั่งกระจายตัวออก ทิ้งก้านสวอปลงในถังขยะติดเชื้อ ปิดฝาหลอดน้ำยาโดยให้จุกสีขาวขึ้นค่ะ ตั้งไว้ที่แท่นวางหลอดน้ำยา 5. ฉีกซองตลับทดสอบออกวางบนพื้นราบ ระวังอย่าสัมผัสบริเวณด้านหน้าตลับ จากนั้นเปิดฝาจุกสีขาวด้านบนสุดหลอดน้ำยาออก หยดตัวอย่างลงตลับทดสอบที่หลุมหยดน้ำยาที่มีตัว S จำนวน 3 หยดเท่านั้น ปิดฝาหลอดน้ำยาแล้วทิ้งลงถังขยะติดเชื้อนำตลับทดสอบใส่ซองซิปปิดให้สนิท ทิ้งขยะจากการตรวจที่เหลือทั้งหมดลงถังขยะติดเชื้อ ล้างมือให้สะอาดอีกครั้ง 6. หยิบซองตลับทดสอบวางลงบนฝ่ามือในแนวราบนำส่งซองตลับทดสอบณจุดส่งตลับทดสอบ และนั่งรอผลการตรวจ 15-20 นาทีค่ะ เจ้าหน้าที่จะทำการอ่านผลพร้อมลงนามในใบรับรองทั้งสองฝ่าย และคืนตลับทดสอบ ATK ให้กับผู้รับการตรวจ ให้ผู้รับการตรวจถ่ายรูปตลับทดสอบ สแกน QR Code ใบรายงานผลการตรวจเพื่อส่งผลการตรวจใน Google Form ของมหาวิทยาลัยต่อไป ที่สำคัญขอให้ทุกท่านตรวจสอบในอัลบั้มรูปด้วยว่าถ่ายภาพเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายให้ทิ้งตลับทดสอบในถังขยะติดเชื้อค่ะ กรณีพบผู้มีผล positive หรือผลกำกวม เจ้าหน้าที่จะต้องกรอกแบบประเมินของโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร เพื่อดำเนินการตามระบบการรับการรักษาของโรงพยาบาลต่อไป หากท่านใดมีผลเป็น positive จะไม่ได้เข้าร่วมพิธีพระราชทานปริญญาบัตรในปีนี้ โดยมหาวิทยาลัยจะเลื่อนให้เข้าพิธีในปีถัดไปโดยอัตโนมัติค่ะหลังจากการตรวจ ATK มหาวิทยาลัยขอความร่วมมือให้ท่านสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่าง งดจัดหรือเข้าร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์ และไม่เดินทางไปยังพื้นที่เสี่ยง มหาวิทยาลัยขอขอบคุณทุกท่านที่เข้าใจ และปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด เพื่อความปลอดภัยของเราทุกคน ขอขอบพระคุณค่ะ